ครับครับพี่
คุณประกิตจะไปไหนไหม
อืมผมคงไม่ไปอ่ะพี่งานมันเยอะ
พี่เห็นไปชายหาดมานะวันหยุดอะ
รูปเก่าแล้วมั้งพี่
เหรออัพของเขาอัพเหรอ
<laughs>
<laughs> อ่ะ
พี่ครับพี่
อาปิงโดนแซวเลยอ่ะ
ครับพี่
ทีนี้เป็นยังไงบ้างอาปิง ข้อมูลล่าสุดอาปิงได้เกาะติดสถานการณ์ตลาดหุ้นไหมขึ้นมาละ
ครับ ไม่อะยังไงนะครับพี่เอาอีกทีนะครับพี่คำถามคือ
คือเกาะติดสถานการณ์หุ้นไหมฮะตอนนี้ตลาดก็ขึ้นมาละ
อ๋อเกาะครับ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 พี่
ค่ะค่ะ เกาะแล้ว
พอดีกลับมาทำงานแล้วครับพี่
จะเป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้
ก็เซอร์ไพรส์กับการบิดกลับขึ้นมาในช่วงบ่าย
เซอร์ไพรส์ ค่ะค่ะ
นะครับแต่ว่า พอไปเช็คดูเนี่ยก็กลุ่มอุตสาหกรรมที่ดีดกลับมาเนี่ยแน่นอนว่าก็เป็นตัวกลุ่มพลังงาน นะครับกลุ่มพลังงานเนี่ยตอนบ่ายก็ดีดกลับขึ้นมาค่อนข้างแรงรวมไปถึงอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ผมว่าเราต้องมองก็คือกลุ่มเหล็กนะครับกลุ่มเหล็กเนี่ยขึ้นมาต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ อ๋อเหรอ
3-4 วันติดละ นะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าเราก็คงต้องจับตากลุ่มเหล็กไว้ให้ดีนะครับนับจากนี้นะครับพี่
ค่ะ อ๋อฮะฮะ
นะครับซึ่งตัวที่ผมโปรดปรานในกลุ่มเหล็กเนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องเป็นตัวTMT นะครับ
ตัวไหนนะคะ
ตัว TMT
อ๋อ TMC อ๋อพี่ก็เห็นแวบๆอยู่นะอืมอืม
ใช่ใช่อันนี้ก็ถือว่าผลประกอบการนี่เรียกได้ว่าในอดีตนะพี่ผมรู้สึกว่ามันสตรองที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับหลายๆบริษัท
ค่ะ
ครับ อ่ะก็เป็นอะไรที่เราก็ต้องจับตาไว้นะครับสำหรับตัว TMT นะครับอาจจะงองแงงงงงงยิงบ้างนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมยาวๆแล้วเนี่ยคือมันปรับเพิ่มขึ้นนะครับ
ทางด้าน
จริงๆแล้วขึ้นมานานละซึ่งแต่ว่าเทรนด์ของราคาเหล็กเนี่ยมันมาได้พอสมควรและตอนนี้มันจะแรงมากขึ้นเพราะราคาน้ำมันมันมานะครับโอเคก
ตอน็นี้บาท 88
กลับมาที่ อะไรนะครับ
ตอนนี้ราคาที่เขาซื้อก็ขายอยู่ที่บาท88นะฮะ
ไม่ครับ TMT ตอนนี้ 16.50 บาทครับ Thai Metal Trade
ฮะ ตัวไหนนะ
TMT
อ๋อขอโทษค่ะคุณผู้ชมดิฉันกดผิดนะฮะต้องเป็น TMT 16 บาทนะขอโทษค่ะอ่ะ
ครับครับ
TMT คนละตัวกันอ่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็
อืม
ดูน่าหวาดเสียวไหมผมว่าเฉยๆเพราะว่ามันล้อมาตามราคาเหล็กนะครับ
ค่ะ
ต่อมา ภาพของตลาดเนี่ยมันกลับมาก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็มาที่ 1,530 อีกครั้งนะครับผมก็คิดว่า
อืม
โซนแถวๆนี้มันก็จะอย่างที่เราเห็นนะที่มาแล้วมันยืนไม่ค่อยได้หรือจะเกินไป
ค่ะ
1,540 มันก็ มีโอกาสโดนกดดันลงมาอีกอยู่ดี
อืม
ตลาดตอนนี้เนี่ยถูกขับเคลื่อนด้วยพลังงานเรารู้อยู่แล้วเพราะราคาน้ำมันมาจริงนะครับแน่นอนว่าตัวสผ.เราก็ยังเป็น
ค่ะ
top pick ของกสิกรอยู่เราก็ยังถือต่อไปนะครับแล้วเราก็คิดว่าปีหน้าเนี่ยน้ำมันยังมีโอกาสไปได้ต่ออีกนะครับ
อืม
การเล่นกับกลุ่มพลังงานตอนนี้ถือว่าปลอดภัยโดยเฉพาะพวก upstream นะครับทั้งสผ.เอ่ยปตท.เอ่ยบ้านปูเอ่ยนะครับเล่นได้นะครับลงทุนได้นะครับก็ยังเข้ากับกลยุทธ์ในปัจจุบันอยู่นะครับแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจตอนนี้
อืม
คือกลุ่มรับเหมานะครับ
ค่ะ
กลุ่มรับเหมาเนี่ยปรากฏว่า โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูสีเหลืองสีส้ม
ค่ะ
รู้แล้ว ว่าใครชนะการประมูลนะครับซึ่งในส่วนของสายสีชมพูเนี่ยก็เป็นบริษัทร่วมค้านะครับ
ค่ะ
BSR ส่วนสีส้มก็เป็นตัว CK ผสมสเต็ก นะครับนั่นหมายความว่า ทั้ง3เส้นเนี่ยคือสเต็กเนี่ยมีส่วนร่วมหมดเลย นะครับเมื่อสเต็กมีส่วนร่วมหมดเลยเนี่ย
ค่ะ
backlog ของสเต็กจะพุ่งขึ้นมาไหมผมว่าจะพุ่งขึ้นมา พอสมควรประมาณ 30% ได้จากของเดิม ก็อาจจะแตะประมาณแสนล้านนะครับด้วยปริมาณ
ค่ะ
backlog ที่มีอยู่ในมือเนี้ยถามว่าใครได้ประโยชน์ต่อเนื่อง ผมก็มองว่าก็คือตัว รับเหมาซอยย่อยลงมาก็คือพวกเสาเข็ม หรืองานฐานราก
ค่ะ
นะครับก็ไพลอนอาจจะได้ประโยชน์เพราะที่ผ่านมาเราจะได้เห็นการทำงานร่วมกันระหว่างสเต็กกับไพลอนบ่อยๆนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ก็ตรงนี้เนี่ยอาจจะเก็งกำไรได้นะครับสำหรับตัวไพลอนนะครับ
อ๋อ ค่ะ อืมตัวไพลอนนี่ยืนบริเวณ12บาท12บาท50เนาะ
ครับครับ
อืมขนาดไหนถ้าจะเก็งกำไรตัวนี้นะคะ
คือถ้าในแง่ของทางเทคนิคแล้วกันนะครับพี่
ค่ะค่ะเชิญค่ะ
คือตั้งแต่ที่สเตคอนเขาชนะการประมูลเนี่ย ก็ปรากฏว่าราคามันก็ขึ้นตอบรับมาเลยสำหรับตัวไพลอนนะครับตั้งแต่
ค่ะ
11.50 บาทจนถึง 12.50 บาทเนี่ยแหละมันก็ขึ้นตอบรับข่าวมาแล้วระดับหนึ่ง นะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าเราไปดูการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นก็คือมันเป็นการเพิ่งปรับเพิ่มขึ้นหลังจากที่ sideway มานาน
อืม
นะมันก็ sideway อยู่ในกรอบเนี่ยนะครับช่วง ประมาณตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็กรอบมันก็อยู่ที่ประมาณ 9.50 บาทจนถึง 11.50 บาท
อืม
แต่ตอนนี้มันพ้นออกมาแล้วไป 12.50 บาทก็ test จุดยอดนะครับบริเวณจุดยอดที่ทำไว้เมื่อประมาณตั้งแต่ตุลากันยาปีที่แล้ว
อืม
นะครับก็อยู่ในโซนถัดนี้ผมเชื่อว่าถ้าผ่านขึ้นไปได้ก็คงมีลุ้น test ที่ยอดถัดไปคือ 13.50 บาท นะครับ
อ๋อลุ้น test นะคะ
ใช่แต่ว่า ก็อยากให้มองในแง่ของหนึ่ง เราลองไปดูประสิทธิภาพการทำกำไรของตัวไพลอนย้อนหลังก็ได้ เราจะรู้ได้ว่าเขาเป็นบริษัทที่มีประสิทธิภาพการทำกำไร gross margin ที่ค่อนข้างสูง
ค่ะค่ะ
นะครับ สิ่งเดียวที่จะทำให้กำไรของไพลอนเติบโตหรือขยายตัวเนี่ยก็คืองานที่มีอยู่ในมือ ที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรากฏว่างานก็ไม่ได้มีการขยายตัวมากนักแต่ผมมองว่าตั้งแต่ต้นปีหน้าเป็นต้นไปนะครับถ้าเริ่มมีการเซ็นสัญญานะครับในการ
ค่ะ ค่ะ
ก่อสร้างพวกรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสีชมพูสีส้มเนี่ยนะครับมันก็จะมีความคืบหน้าที่งานพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีบางส่วนไปตกกับไพลอนบ้างนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ในเมืองไทยเนี่ยถ้าทำฐานรากเสาเข็มเก่งๆก็จะมีเซียโก้กับไพลอนแต่ไพลอนเนี่ยเขาก็จะมักจะมีการร่วมงานกับสเตคอนเสมอนะครับมันก็สามารถเป็นธีมลงทุนยาวๆได้นะครับ
ค่ะ อืมโอเคอ่ะ แล้วก็อัปเดตหุ้นตัวอื่นมีอีกไหมคะ
ตัวอื่นผมคิดว่า ยังคงถือต่อไปนะครับที่ภาพของตลาดยังไม่ได้ถึงจุดที่โหดร้ายมากเพราะนั้นหุ้นที่เราเลือกไม่ได้เป็นหุ้นแย่อะไร
ค่ะ
คงยังถือเก็งต่อได้
ทีลักใช่ไหมฮะเมื่อวันศุกร์
เช่น ตัวทีรักใช่ทีรักของเราเนี่ยก็ทำเอาตกใจเหมือนกันเมื่อเช้าแต่คิดว่าตอนนี้สถานการณ์ดูดีขึ้นละก็ถือต่อนะครับไม่ได้ตกใจกลัวเช่นเดียวกับตัว SCI
อืม
ก็ย่อๆบ้างนะครับแต่ก็น่าจะขึ้นต่อได้นะครับ
ค่ะอ๋อก็ปรับฐานหลังจากที่วิ่งมาโดยตลอดในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา
ครับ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 
อ่าค่ะทีนี้ปิงค่ะเมื่อเช้าพี่พูดถึงหุ้นตัวหนึ่งนะฮะตัว TPI Poline นะฮะ
ครับพี่
เออเป็นยังไงบ้างฮะตัว Bid Offer ตัว ของ การวอลลุ่มวันนี้นะฮะช่วยดูให้นิดหนึ่ง
ก็ คือเห็นจากกราฟราย5นาทีถือว่าน่าสนใจนะครับที่ก็มีรูปแบบการไล่ราคามีรูปแบบการพักมีรูปแบบของการไล่ราคาอีก
อ่า อืม
ปกติแล้วเวลาเราเห็นที่มีการเคลื่อนไหวในลักษณะแบบนี้กราฟแบบนี้ก็มักจะมีรูปแบบการปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องได้ นะครับก็เราสามารถเข้าไปซื้อเก็งกำไรได้ไหมเพื่อคาดหวังภาพของทางเทคนิคทำได้
ค่ะ
ส่วน Bid Offer เนี่ยวันนี้ผมต้องขออภัยจริงๆนะครับพี่ม่อนไม่ยังไม่ได้เปิดดูเลยนะครับเลยไม่สามารถตอบในส่วนนั้นได้นะครับ
ค่ะ อืม โอเค อืมอืมอืมค่ะพอดีพี่ ดูการขึ้นลงของแบบแก๊ปที่คุณธวัชชัยพูดถึงอ่ะก็เลยเผื่อคุณปิงจะดูอ่ะ
ครับครับ ครับ
ก็เดี๋ยวใครที่อยากรู้เรื่อง TPI ก็ไปดูรายการย้อนหลังช่วงคุณธวัชชัยได้นะฮะที่พูดถึง TPI PL นั่นเองนะฮะ
ครับ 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 ครับ
ค่ะโอเคทีนี้ในส่วนของทางด้านซีรีส์ซัดล่ะคะคุณปิง
ส่วนของซีรีส์ Z
ค่ะ
วันนี้เรายังเป็นพักการลงทุนอยู่นะครับพี่เพราะว่าตลาดมัน valuation มันไม่เหลือละนะครับ upside ไม่เหลือ
อ๋อฮะ
นะครับจะไปลองก็
กลาง
กลัวนะครับจะ
อ่า
short เลยก็ยังไม่ใช่เวลานะครับคงยังต้องรอดูก่อน
อ๋อแนวต้านของตลาดเท่าไหร่
ผมยังก็เนี่ย 1,530 กับ 1,540 ยังเป็น2 โซนที่ต้องระวังนะครับ
อ๋อตรงนี้เลยนะ อืมค่ะอ่ะแต่ว่าหุ้นพลังงานมาแรงเลยกระชากตลาดไปได้เรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ก็พลังงานมาแต่เราจะถูกถ่วงด้วยกลุ่มอื่นๆโดยเฉพาะพวก
อืม แบงก์
consumption เพราะว่าต้องอย่าลืมว่าปีนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นปีเนี่ย
อ๋อค่ะ
consumption ปรับเพิ่มขึ้นมาแบบต่อเนื่องและแรงมาก
ค่ะค่ะ
นะครับมันก็มีโอกาสที่จะต้องหดตัวลงมาพอหดตัวลงมามันก็จะไป ชดเชยกับที่พลังงานปรับเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะอืม อ่ะได้ค่ะคุณปิงอ่ะคงครบถ้วนนะขอบคุณมากนะคะ
ครับพี่ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะอัปเดตข้อมูลจากคุณประกิต สิริวัฒนเกตุผู้อำนวยการ